สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Brightness นะครับผมก็อ่าสถานที่มันเปลี่ยนไปแปลกๆหน่อยเนาะปกติก็เจอกันในสนาม แต่ก็คราวนี้ก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ อยากรู้สิไปไหน ก็เดี๋ยวจะไปฮ่องกงนะครับผม ไปฮ่องกงไปแล้วทำอะไร แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวช็อป Airsoft ช็อป บี บี ที่ฮ่องกงนะ ว่าที่นู่นเขาเป็นยังไงบ้างจะของจะเยอะขนาดไหน ก็ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงสิบห้าก็อีกไม่นานละ เดี๋ยวก็คงขึ้นเครื่องครับ เพราะ boarding เจ็ดโมงสี่สิบห้า ก็ยังไง คอยติดตามดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสนุกแน่นอน แล้วเจอกันที่ฮ่องกง ก็มาถึงกันแล้วที่ฮ่องกงนะฮะ วันนี้ก็นอนที่แชมล็อก โรงแรมแชมล็อก แชมล็อกโฮเทลอยู่ติดถนนเนทันพอดี ตอนนี้ก็ เริ่มหิวแล้ว ยังไงเดี๋ยวพักผ่อนอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวจะออกไปหาอะไรทานซะหน่อย แต่ไหนๆก็มาแล้วเนาะ เดี๋ยวพาดูสถานที่เที่ยวต่างๆด้วย ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง บ้านเมืองเขาสวยงามขนาดไหน หลายๆคนเคยมาแล้วแหละ แต่คนที่ยังไม่เคยมา หรือคนที่มาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าช็อป บี บีมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยววันนี้พาไป ยังไงคอยติดตามดูกันนะครับ แล้วเจอกัน เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน แป๊บหนึ่ง อ่าครับผม ก็ มาถึงแล้วก่อนสิ่งแรกก็ไหว้พระกันก่อนเนาะ นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวกันต่อ วันนี้ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัดที่มาง่าย หาง่ายๆวัดใหญ่ ที่ใครมาเขาก็รู้จักกันก็คือหวังไต้เซียน มาไหว้พระครับเอาบุญมาฝากกัน ไงเดี๋ยวเราไปดูกัน คนเยอะมาก อ่าดูออฟฟิศดูออฟฟิศครับเราไม่เราไม่บอกที่ไหนเราดูให้ทายกันเอาเอง สีแดงแดง สีแดงแดงสีแดงแดง นะครับสีแดงแดง ที่ไหนเอ่ย ก็หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะอยู่ที่ redwolf Airsoft นะครับตอนนี้ อยู่ที่ Headquarter เอช คิว ที่ฮ่องกงออฟฟิศเขานี่เอง ก็พอดีรู้จัก staff ทางเนี้ยครับผมก็เลยได้ขึ้นมา ก็วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาทัวร์ออฟฟิศเขาเนาะว่าไม่ใช่สิเป็นที่เรียกว่าโชว์รูมแล้วกันโชว์รูมเป็นยังไงนะครับผม อ่าคอยดูครับผม อันนี้ก็จะเป็นตู้โชว์นะครับผม มีทุกรุ่นนะครับ ทุกอย่างทุกรุ่น นี่ครับผม อ่าส่วนใคร ส่วนใครที่เคยดูเอ่อช่อง redwolf ที วี นะครับ โต๊ะตัวนี้นี่เองที่เขาใช้ ถ่าย YouTube นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเอ่อ อะไรล่ะ โชว์รูมของเขานะครับผม ก็ดูนะครับบรรยากาศ ก็ที่นี่นะครับ redwolf ก็จะขายจะขายแค่ออนไลน์นะครับผมจะไม่มีหน้าร้าน คืออย่าง ที่ตรงนี้ครับจะเป็นโชว์รูมที่ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มาอยู่ตรงนี้ครับผมก็จะคือเหมือนมาติดต่องานมาคุยงานหรือจะหรือเป็นสตูดิโอครับผมที่แล้วถ่าย redwolf ที วี พวกนี้ครับหรือถ่ายรีวิวปืนต่างๆต่างๆก็จะถ่ายที่ห้องนี้ก็เหมือนเป็นห้องรับรองไปในตัวครับผมก็จะมีโมเดลปืนต่างๆไม่ใช่โมเดลสิปืนโมเดลต่างๆใช่ปืนโมเดลต่างๆโชว์มากมายครับแล้วก็ที่ของ redwolf ขายเองด้วยแล้วก็หลายๆยี่ห้อครับผมก็ถ้าใครสนใจ redwolf ก็นั่นแหละครับทุกคนรู้แล้วก็ซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับผมหรือตัวแทนบ้านเราก็มีรับ pre-order หรือร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายบ้านเราก็จะมีอยู่ครับก็ลองติดต่อเขาดูนะครับผมว่าต้องการชิ้นนี้อย่างนี้ราคาเท่าไหร่เพราะว่า redwolf ก็ส่งไทยครับส่งไทยอันนี้โฆษณาให้ไม่ได้ตังค์นะครับไม่ได้ตังค์คือไหนๆพามาแล้วมันอาจจะเป็น shop ที่หลายๆคนแบบเฮ้ยอยากจะมาสักครั้งหนึ่งเราเล่น bbgun เราเล่น airsoft เนี่ยแหม redwolf มันก็ใครๆก็รู้จักอะเนาะ shop เป็น shop ใหญ่เป็นร้านใหญ่ร้านหนึ่งซึ่งมีสาขาทั้งที่นี่แล้วก็จะมีต่างประเทศอีกแต่ก็ด้วยบรรยากาศแล้วก็แหมบอกไม่ถูกจริงๆเอาละนั่นแหละครับก็ยังไงเดี๋ยวดูร้านต่อไปดีกว่าว่าเดี๋ยวจะพาไปไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนี่ก็มาอยู่ที่นองปิงนะครับผมกับวัดโปหลินก็พระอันนี้มาไหว้พระนะไหนๆเรามาแล้วก็ต้องขอพรกันสักหน่อยฮ่องกงก็ขึ้นชื่อเหมือนกันครับคนไทยมาหรือต่างชาติหรือใครมาก็จะมาขอพรกันเพราะว่าฮ่องกงมีอยู่หกร้อยกว่าวัดซึ่งเยอะพอสมควรอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งสถานที่อีกที่หนึ่งที่มาฮ่องกงแล้วต้องมาก็ไม่เสียเวลาเราไปดูดีกว่ามีอะไรมั่งใครที่ไม่เคยมาต้องมาครับต้องมาต้องลองมาเที่ยวดูส่วนคนที่เคยมาแล้วก็นะรู้ๆกันอยู่นะครับไปดูกันครับก็ตอนนี้อยู่ที่ ehobby แล้วนะครับผมร้าน ก็ จะบอกว่าร้านใหญ่เป็นใหญ่มากนะ อันนี้มีหน้าร้านครับ มาเองได้อะไรได้ของโชว์ปืนปืนโชว์เยอะมาก ก็ลองดูแล้วกันเนาะ เห็นไหมข้างหลังเนี่ย นี่แค่ส่วนเดียว ยังไงเดี๋ยวผมมาซื้อของด้วย ยังไงเดี๋ยวดูบรรยากาศแล้วกันเนาะ ก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ ผมได้มีมีของแล้ว ก็อันนี้ก็จะวนเวียนอยู่แบรนด์แถวๆนี้เยอะหน่อย <laughs> เพราะที่นี่ที่นี่เขาจะเป็นตัวโชว์นะครับผมการซื้อของที่นี่คือเขาจะมีตัวโชว์ แล้ว ตามเขาจะบอกเลยว่าราคาเท่าไหร่ รหัสอะไร มันจะมีกระดาษที่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยครับ แล้วก็ปากกา กระดาษและปากกาก็จดรหัสครับผม แล้วก็ไปยื่นที่เคาน์เตอร์ พอยื่นที่เคาน์เตอร์เสร็จแล้วก็นั่นแหละครับส่งให้เขา เขาจะไปหาให้เรา แล้วเราก็จ่ายตังค์แค่นั้นเอง ก็ ehobby ก็ของเยอะครับ ของเยอะแต่บางอย่างมันก็มีตัวโชว์แต่ตัวจริงมันไม่มีเพราะ out of stock ยังไงเดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านดีกว่า คนนี้คนเยอะคนเยอะ นี่เป็นโซนปืนนะ ส่วนใหญ่เป็นอยู่ในตู้โชว์อย่างเงี้ยครับผม นี่ฟอลคอน นี่จะเป็นปืนสั้น ก็จะแบ่งเป็นตามยี่ห้อยี่ห้อครับ ดูมาเลยสวย ผมก็ได้ละ
Okay, this one.
Yes.
Okay. This number. It will take about ten minutes from our warehouse to here.
โอเค
Okay.
ก็ ตอนนี้ครับก็เพิ่งลงมาจากร้าน เจ เค Army นะครับผม ก็พอดีว่า เอ่อข้างบนเขา ไม่ค่อยสะดวกให้ถ่ายนะครับผม ก็เลยไม่ได้เก็บภาพมาให้ดูนะครับผม ยังไงเดี๋ยวไปดู shop กัน ต่อไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจะก็เดินดูของเรื่อยๆก็เยอะครับที่นี้ตอนนี้อยู่ในโซนอยู่มงก๊กนี่แหละครับ มันก็จะมีหลายๆ shop ซึ่งมันก็อยู่กับใกล้ๆกันบ้างห่างกันบ้างอยู่บนตึกบ้าง ก็ยังไงก็คอยติดตามดูกันต่อไปครับผม ใช้อยู่ แต่ไม่ใช่ของ จริงอันนี้ของจริง
อืม
ดูราคา
โอ้เท่านั้นเองหมื่นเดียวเอง
อันนี้ของจริง
อ้าวแล้วใช้แล้วมันไม่แตกกระสุน
ไม่แตก
ก็ที่ใช้อยู่อะ
อันนี้ไม่กันกระสุนนะ ที่ใช้อยู่ก็ อย่างนี้เหมือนกัน ตอนนี้ก็ขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะครับ มีหลายอย่างไม่ต้องซื้อเพราะว่า ฮ่องกงไม่ได้มีแค่บีบีกันอย่างเดียว มีของเครื่องกระเป๋าเสื้อเครื่องเสื้อผ้าเยอะแยะก็ ยังไง เดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะ ครับตอนนี้ก็กำลังจะ ขึ้นเครื่องกลับละทริปนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทริปนึงนะฮะเหนื่อยพอสมควรเหนื่อยเลยทริปนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเป็นพิเศษเพราะว่า ต้องพามีญาติผู้ใหญ่มาด้วยครับก็ต้องคอยดูแลคอย take care มีหลายอย่างมีหลายร้านที่ไปแล้วเสียดายมากที่ถ่ายมาแล้วเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยดันไปกดผิดไปกดลบเสียดายมาก อยากให้เห็น แต่ก็มีอีกหลายร้านที่ไม่มีเวลาจะถ่ายเพราะว่า เวลามันน้อยจริงครับ ทุกอย่างมันกระชั้นชิดเหนื่อยเหนื่อยทริปนี้เหนื่อยยังไงถ้ามีโอกาสมาอีกรอบรอบหน้าเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูของที่นี่ของดีๆทั้งนั้นของเยอะมีให้เลือกเยอะเลือกเยอะเลือกจนตาลายอย่างนี้ดีกว่า vlog นี้มีของแจกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวผมหาเกมให้เล่น ยังไงเราคอยติดตามกันได้ของมาจาก redwolf ครับจากทีมจากมาร์คเขาให้ของมาแจกด้วยยังไงก็ กดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วกันครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบอะไรก็เป็นอาจจะเป็น vlog แรกอาจจะ ตะคุกตะขัดติดขัดเล็กๆน้อยๆยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับผม แล้วเจอกันในสนามก็ทักทายกันนะครับผมกับ Brightness on Tour vlog แรก แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย